กับบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า บรรยากาศยามเช้า แดด แดดเด้อพี่น้องเด้อ แดด แต่ว่าอันบรรยากาศเด้อพี่น้อง ย่างมาเฮ็ดงานตุซุยตุซุยตุซุยนะพี่น้องจ้า อันมาเบิ่งดอกอันนี้แม่พี่น้อง คือมางามแท้ ดอกสีม่วงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่น ดอกเพิ่นพุ่นน่ะ สิเข้าไปเบิ่งจั่งใดพี่น้อง กับบรรยากาศสีม่วงเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ กับบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เกิดขึ้นมาอันคุยกับพี่กับน้องเฮาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แดดแต่อากาศเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหนึ่งไลค์ที่มาแล้วเด้อค่ะ ว่าซั่นว่า มาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้อันต้นนี้ก็เริ่มออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เริ่มออกแล้วค่ะ กับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สวัสดีจ้า ผัดไทยยามเช้า อันยายศรีเอาจักหน่อยเนี่ย บ่โดนดอก อันสัก 10 นาทีก็พอแล้ว <coughs> ยายศรีก็มานั่งจอบรอ <coughs> ไอนะจ๊ะ ง่วงนอนเลยว่าซั่นนะ ง่วงนอน <coughs> บ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ ดื่มกาแฟแม่นบ่ โอ้ย สวัสดีจ้ะคุณยาย อัน ยายกุสุม โอ้ย ข่อยเย็นดากเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหมอกมันลง ดากเปียกพี่น้อง ก็มึงเนี่ย ข่อยพาก็มาสิมานั่งเล่นจักหน่อย ข่อยเสียนถ่ายยามเช้านี่แหละบรรยากาศ มานั่งเล่นจักหน่อย ก่อนขึ้นนะจ๊ะ ผมข่อยก็ดีดีเด้อพี่น้องเด้อ หนาว บรรยากาศหนาวๆ ว่าซั่นว่า ขึ้นจักหน่อยเนาะ ขึ้นคลิปทักทายพี่น้องเฮาจักหน่อย อันกับบรรยากาศแดดเด้อ <coughs> แต่หนาวหนาว คุณยายก็บ่สบาย เบิดคืนเด้อพี่น้อง ว่าซั่นว่า สวัสดีคุณผัดไทย ว่าซั่นว่า เลิฟเลิฟเลิฟสอง <coughs> กับบรรยากาศขึ้นทักทายไลฟ์อันสดจักมื้อเนาะ บ่ได้ไลฟ์ดูสดหลายมื้อแล้ว อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเนาะ ไลฟ์สดเนาะ เอาก็ลงคลิปเอา ถ่ายดอกมุงดอกไม้เด้อ ว่าซั่นว่า จะดอกไม้นี่ก็ออกแล้วเด้นี่ ออกแล้วนี่ ดอกอันนี้เริ่มออกแล้วนี่ กับบรรยากาศออกแล้ว แต่ว่าบ่ทันออกหลาย คนแก่กับคุณยายก็ โอ้ย อาการเป็นไง เดี๋ยวก็ไข้ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็เบิดเหี่ยเบิดแฮง โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจั่งใด โทรมาตี 1 ตี 2 เห็นบ่ งามเด้อ นี่มันออกบ่ทันเบิดเด้อนี่ เห็นบ่ มัก มัก มักแต่เพิ่นอันนี้ล่ะ สองก้อนนะคะ ว่าซั่น อะหยังเนาะ สองก้อนเพิ่นนี่ เอาขนมไปฝากสองก้อน เออ เอาฝากกันเข้าไปจ้ะ กะอันเฮาก็ไล่แนวตั้งนี่จ้ะ ไล่แนวตั้ง เอาหลักทรัพย์ไปนำ ว่าซั่นว่า ได้หลักทรัพย์อันไปนำ ก็ได้มื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะ เบิ่งเนาะ เห็นบ่ งามๆ เด้อพี่น้องเด้อ งามๆ เนาะ ต้นงามๆ เลยจันว่า กับบรรยากาศเดือดแดด แดดหนาวหนาว อันพี่น้องเดือนเมนาเมษานี่ก็อีกบ่กี่มื้อนี่ก็วันเท่าใด อีก 2 อาทิตย์ โอ้ย อีก 2 อาทิตย์ก็อันนั้นแล้วพี่น้อง 2 อาทิตย์ก็จะเดือนธันวาแล้วพี่น้องเอ้ย 2 อาทิตย์ก็ธันวาแล้ว ก็ยังสิมาหนาวอยู่พี่น้อง สงสัยสิบ่แดด บ่ส่อง บ่สั่งอะหยังดอก เนาะ ผัดไทย หนาวๆ ขอบคุณเด้อ AIS ขอบคุณผัดไทยเด้อค่ะว่า ทางนี้วันหยุดเห็นบ่ เออ อันบ่มีมื้อหยุดดอกข่อยนะ ดึกๆ ดื่นๆ ข่อยก็ต้องไป เออ โทรมา ไปยามใดก็ไข้ขึ้น เมื่อคืนนี่ก็ไข้ขึ้นเด้อพี่น้อง อันโทรหมอ หมอก็ว่าถ้าไข้ขึ้นสูงอีกให้โทรมาว่าซั่น โป๊ด ทุกมื้อนี่มันยากยาก สวัสดีจ้าน้องยา ว่าซั่นว่า ว่ามาพามาเบิ่งดอกไม้ยามเช้าๆ นะ ยามเช้าๆ กับบรรยากาศนะ แดดเด้อ แดดแต่หนาวหนาวเนาะ ชายกลางสงสัยไปนอนนำชายใหญ่ว่า เออ ไป เอามีชายกลางชายอันนั้นก็ไปเอารถว่าซั่นว่า อันนั้นก็ตื่นมาก็ไปแล้ว หายไปแล้ว 10 หนึ่ง ลูกสาว ลูกอันชายน้อยบ่ทันตื่นเหีย โอ้ย มานอนตี 1 ตี 2 พี่น้อง มันเว้าแยงๆๆๆๆ กับหมู่มัน วันหยุดเนาะพี่น้อง ไม่ใช่ธันวา 2 อาทิตย์เดือนพฤษภา เออนะ เออนะ ไปแล้ว ลงไปแล้วว่าซั่นว่า แม่น โอ้ มีชายหล้า มีผัวเทวดา เออ เอา โอ้ย สวัสดีจ้าแม่แหววจ๋า พามาเบิ่งดอกไม้ยามเช้า บ่อันขึ้นโดนดอกจ้าแม่แหวว เอาขอ 15 นาที 15 นาทีเนาะ 15 นาที พอได้ส่งงานเพิ่นขึ้นอะไรอะ ช่องนี้ก็จักไลฟ์จักกัน อาทิตย์ละสองเที่ย เอาช่องใหญ่ ช่องใหญ่ไลฟ์ อันช่องน้อยเฮาก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปเอา ตัดคลิปลง 10 นาที 5 นาที ไปเรื่อยๆ ว่าซั่นว่า สวัสดีนะคะ แม่แหวว ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจยายศรีเด้อ กับบรรยากาศยามเช้าเนาะ บรรยากาศยามเช้า สวัสดีค่ะ พี่ต้น ตัวแทนจามจุรี ไม่ค่อยนะ หวัดดีค่ะ กระท่อมพินแคน สวัสดีเด้อจ้า โอ้ย ขอบคุณที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะจ๊ะ ยามเช้า ยามเช้าก่อนสิเฮ็ดงาน บ่เอาละสัก 15 นาที 10 นาทีก็พอ พอได้มีคลิปส่ง เฮาก็เอาไปแบบเป็นคลิปเอา เพื่ออันหมู่เฮาสิบ่ได้อันมา โดนนะจ๊ะ เพราะหมู่เฮาต้องเว้นนะจ๊ะ เพิ่นว่ายายศรีก็สิพอได้ส่งเฮ็ดงานว่าซั่นว่า พอได้ส่งงานจ้ะ พอได้ส่งงาน ส่งงานเพิ่น นี่ทางนี้ก็เนาะ นักเรียนเขาปิดเทอม ปิดเทอม 2 อาทิตย์ ผ่านไปแล้ว 1 อาทิตย์ เออ บ่แม่นเนาะ ปิดมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมา ศุกร์นี่ ศุกร์นี่ก็ได้อาทิตย์หนึ่ง มื้อนี้ก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า อาทิตย์ถัดต่อไปก็ที่ 1 ก็มื้อวันจันทร์นี่ก็ มื้อวันจันทร์ก็พอได้อยู่ มื้อวันจันทร์เป็นวันปาก มื้อวันหยุดเนาะพี่น้อง เป็นมื้อวันหยุด เป็นมื้อวันหยุด เป็นวันนั้นหยุด เป็นปาก เป็นอันวันช็อกโกแลตเขาเด้อพี่น้องเด้อ วันช็อกโกแลต วันช็อกโกแลตเขานะพี่น้องจ้า ว่าซั่นว่า สิพาถ่ายเบิ่งเนาะ เบิ่งดอกไม้ดอกไม้ไป บ่มีหยัง ช่วงนี้ก็อันมีแต่ดอกไม้เนาะ ดอกไม้งามๆ เด้อพี่น้อง ดอกไม้งามๆ เนาะ ดอกไม้งามๆ หน้าสดๆ ใสๆ นี่แหละ ตื่นมา เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็คุณยายก็โทรมา โทรมาก็ไปหาลาวตอนตี 3 เนาะพี่น้อง ลาวไข้ขึ้นสูงหลาย ไปเอาผ้าซบน้ำเช็ดโตให้ลาว ลาวอยู่ใกล้บ้าน อยู่ฝั่งตรงข้าม นี่ก็มาอีกหม่องหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มาอีกหม่องหนึ่ง เฮ็ดงานจันทร์อังคารศุกร์ ตรงนี้ 3 มื้อ เลิกพุ้นละเที่ยง ว่าซั่นว่า ไปหยุดพักผ่อนจักหน่อย อันนี้ก็ 7 โมงกว่าละ 7 โมง 5 แล้ว 8 10 นาทีแล้วพี่น้องจ้า กับบรรยากาศนะ หน้าสดๆ บ่อยากถ่ายให้เบิ่ง หน้าสดๆ นะพี่น้อง ตาตูบตาปูว่าซั่นว่า ตาตูบตาปูพี่น้อง หน้าสดๆ เด้อ <coughs> พี่น้อง เจ็บคอ ขนาดใส่เสื้อกันหนาวผ้าพันคอเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังหนาวอยู่ กับบรรยากาศ โอ้ ดอกหล่นหมดแล้ว มื้อนี้ ปีนี้พี่น้องเอ้ย หมากกะทัน หมากกะทันฝรั่ง หมากกะทัน พุทราฝรั่งดกดกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นดอกเต็มเลย ปีนี้สงสัยสิงากองอีกละ พอได้กินสุก จ้ำพริกเกลือเด้อพี่น้อง จ้ำพริกเกลือหวานๆ ออกส้มๆ หวานๆ ส้มๆ เด้อพี่น้อง ปีนี้ดกดก อากาศแล้วแต่เบิ่ง ปีนี้ผลไม้สิดกอยู่ ปีกายนี่ผลไม้สิบ่ดกเด้อจ้ะ ว่าซั่นว่า ผลไม้สิบ่ดกเด้อพี่น้องเด้อ ผลไม้สิบ่ดก ดอกไม้ก็เริ่มหล่นเบิดแล้ว เขาก็เริ่มปลูกหญ้าแล้ว เดี๋ยวก็สิลงฟ้า จักก็สิปลูกกันหยังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิตั้งอันขายอันดอกไม้ เอาดอกไม้ เอาเพื่อพันธุ์ดอกไม้มาขาย ทักทายจ้า ว่าซั่น วิลาวัลย์ ว่าซั่น สวัสดีนะจ๊ะ ว่าซั่นว่า แวะเข้ามาก็ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องจ้ะ ออกมาพบส่งกำลังใจกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อย่างเอาสักกัน 15 นาทีพอเนาะ พอได้ส่งงานส่งการเพิ่นพี่น้อง พอได้ส่งการส่งงานเพิ่น พอได้อันนั้นนะ พนักงานที่ดีว่าซั่นว่า พนักงานที่ดีว่าซั่น ตรงเวลา พนักงานที่ดี ตรงเวลา เข้างานตรงเวลาว่าซั่นว่า เลิกตรงเวลาเนาะ อยู่เมืองนอกอะ เขาให้ตรงเวลา ห้ามสาย ห้ามนั่นว่าซั่น บรรยากาศ พี่น้อง ต้นไม้กับบรรยากาศ ดอกไม้ก็ดอก เป็นบางดอก บางดอกก็โลน บางดอกก็บ่โลนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวช่วงบ่ายสิไปโลนไล่อยู่หน้าเวที เอาช่องใหญ่ไปไล่ กับบรรยากาศหนาวๆ เนาะพี่น้อง ดอกเข็มๆ นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย หนาว นั่งบรรยากาศดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะ เสียงดังบ่ได้ อันเพิ่นเขาแล่น เขาแล่น เขาแล่นกันนะพี่น้อง เขาออกกำลังกาย เขาออกกำลังกายกัน เฮาก็มานั่งคุยกันจ๊อกๆ แจ๊กๆ นี่นะ เพิ่นว่า โอ้ย ใส่แว่นตาบ่ โอ้ย ใส่แว่นตา ตาตูบตาบวมเนาะ นอนบ่เต็มอิ่มพี่น้องจ้ะ นอนบ่เต็มอิ่ม ตื่นตี 3 ตื่นตี 3 ก็ลงไป มันบ่ไกลกันเนาะพี่น้อง แค่อัน คันว่าไปก็ประมาณสักอัน 20 เมตรนี่แหละ เฮาออกรั้ว เฮาลงประตูไปก็ฝั่งตรงข้ามนะพี่น้อง ฝั่งตรงข้าม สมมุติก็จะจั่งซี้นะ เฮาก็นั่งอยู่ซี้ จั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าเฮานั่งอยู่ซี้ก็ไปจั่งซี้นะ ข้ามลงก็ผ่านหน้าบ้านปึ๊บ เปิดรั้วออกไปนะจ๊ะ ว่าซั่นว่า เปิดรั้วออกไป <coughs> เปิดรั้วออกไป แล้วก็นั่น กับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า บรรยากาศอากาศดีดีเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีดี แต่มันหนาว อากาศมันเย็น มื้อวานนี่ครึ้มพี่น้อง มื้อวานนี่ครึ้ม ช่วงเช้าอากาศครึ้ม มื้อนี้ตอนเช้า 5 องศา ช่วงบ่ายเขาบอกว่าอากาศมีเมฆเป็นบางส่วน ว่าซั่นว่า มันอากาศครึ้มนะ สบาย เบิ่งสถานการณ์มันสิเปลี่ยนแปลง เอาแน่เอานอนบ่ได้ดอกอยู่นี่ ถ้าขี้เมฆผ่าน ลอยผ่านมาก็ตกบึ้ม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 โลดเนาะ ว่าซั่นว่า สวัสดีจ้า ยายจ๋า ว่าซั่นว่า โอ้ ยายจ๋า ยายเนือน Channel จะแม่นบ่ เออ เจ้าเฮ็ดช่องบ่ ยายจ๋า ยายเนียนเนาะ เจ้ามีช่องบ่ เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวข้อยสิเอาบานอีกบานหนึ่งไปเติมขนมให้นะจ๊ะ ข้อยอยู่ข้างนอก ข้อยบ่ได้อยู่ข้างใน เดี๋ยวข้อยเอาช่องใหญ่ไปเบิ่งบ้านให้นะจ๊ะ ว่าน้อง ข้อยนอน ข้อยนอนอยู่ในสวนอ่ะ 46 นาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวก็สิได้เข้า แล้วก็เข้า ก็ต้องเข้างานก่อนนั่น เวลานะ เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งอัน ช่องเจ้าเด้อพี่น้อง โอ้ คนติดตาม 250 ใช่ไหม โอเค ข้อยไปตามให้แล้วเด้อ เดี๋ยวเบิ่งคลิปช็อตให้ โอเค ข้อยกดติดตามไว้แล้ว เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งคลิป ข้อยเอาช่องใหญ่ เอาช่องชาแนลไปติดให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข้อยสิไปบวกให้ดอก เออ จักคนหัวหยังเนาะ เพิ่นเอาตัวอันนั้น และเอาตัวทากมาอัน ปล่อยให้เบิ่งหมู่ว่าซั่นวะ ตัวขี้กระเดือนน้อยเนาะ ขี้กระเดือนน้อยในเมืองนอกเนาะ ว่าซั่นวะ สวัสดีจ้าคุณยาย RFC คุณยาย JR3 นะคะ สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดียามเช้า ว่าซั่นวะ พี่น้อง เฮาก็เหลืออีกเนาะ เหลืออีกนาทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อีกนาทีหนึ่งจะครบ 15 นาที จะครบ 15 นาทีพี่น้องจ้า อีก 15 นาที 15 นาทีเฮาก็ลงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาส่งให้เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งอันคลิปให้อันคุณยายจ๋าก่อน เบิ่งคลิปให้เรา เดี๋ยวสิไปเติมให้ทีหลังเด้อจ้า ว่าซั่นว่า ขอบคุณนะจ้าพี่น้อง เตรียมโบกไม้โบกมือนะจ๊ะ เดี๋ยวอีก 30 วิพี่น้อง เตรียมโบกไม้โบกมือ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณอันคุณยาย JR เด้อค่ะ ขอบคุณอัน เดี๋ยวจะเบิ่งก่อน อันวิไลวรรณ อันพี่ต้นนะจ๊ะ ขอบคุณนะผัดไทย ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะพี่น้อง ที่แวะมาส่งกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า หันกล้องมาหา อันเพิ่นย่างไปย่างผ่านไปผ่านมานะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบคุณคุณยายจ๋า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจยามเช้า 15 นาทีพอ บ่เอาหลาย เอาน้อยๆ แต่กินนานๆ ว่าซั่นว่า เขาบอกว่า กินน้อยๆ ไลฟ์นานๆ ว่าซั่นว่า <laughs> ว่าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย ได้เวลาขึ้นเข้าเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะ